ฝากด้วยอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้ารายได้ไม่ถึงก็ยื่นได้
อ๋อได้ได้แล้วมันต้องยื่นเนาะ
ใช่ เพราะสมัยก่อนตอนเงินเดือน5,500ฉันก็ไม่ยื่น ฉันเพิ่งมายื่นตอนเงินเดือนฉันถึงฐานภาษี
ต่อให้เราเขาตรวจสอบย้อนหลังเราก็ไม่รู้ว่าฐานเงินเดือนเราไม่ถึงอยู่แล้ว
ใช่เพราะเราไม่โดนหักภาษีแล้ว อะไรก็ไม่โดนแต่แค่ว่าเราแค่ทำผิดกฎหมายเราแบบ ไม่เขาเรียกว่าไม่ยอมยื่นภาษีอะไรเงี้ย
ไม่โดนกฎหมายไม่โดนอะไรอยู่แล้ว
เขาก็ทำ
ใช่ไหม
นี่กินข้าวยังลูก
กินแล้วข้าวผัด
ไปไหนก็ไปเหรอ
ดูว่า เพื่อแบ่งให้พ่อทานเลย
ไป
เอา
ไปที่ไม่เอาลูกไปกินไปล้างไปลูก
ไปล้างนี้ ไปล้างท้อง
เชื้อโรคท้องเสีย
ไอ้นี่มันเป็นอะไร ทำไม
ต้องโดน
เนี่ยนะครับ
แม่เขาโมโหไอ้ด้ำ เขาจะเป็นอย่างนี้แหละ ถ้าเขาโมโหไอ้ด้ำแล้วเขาจะไอ้นี่พาน
พ่อดิ
หืม
โหด้ำก็โหด้ำมันแยกมันต้องแยกดิ
ไม่ถ้าเขาโมโหไอ้ด้ำแล้วเขาพูดกับหนูเขาก็พูดอย่างนี้
มันก็ต้องแยกโมโหใครมันก็โมโหใครแต่อีกคนไม่ได้มาโหก็ไม่ต้องโมโหเลย ไม่ได้เอาพานใส่กันหมดมันไม่ใช่มันต้องแยกออก
โทรศัพท์มาสิ โทรศัพท์มา
เอาผักให้พ่อแม่ตักข้าวให้พ่อก่อน ข้าวให้พ่อก่อน น่าจะอร่อยอยู่นะพ่อแต่อาจจะไม่อร่อยเท่าร้านที่แม่ไปกิน
อืม พ่อเขาเป็นปลาร้าปลาทูทอด
พอไหมเอาอีกไหม
หมดแล้ว
ใส่ข้าว ข้าวก็
นี่ข้าว
สั่งข้าวผัด
พี่จะเอาอะไรอีกไหมลูก ฮะ แค่นั้นเหรออารมณ์ดี
มีสองคนหมดจานเดียว อืม นะ
เอาไข่มาเติม
แบ่งสองจานเนื้อกินหมดที่ จานเดียวแบ่งไม่พอ บอกเขาไปเถอะ
บอกทำไม
ฉันน่ะรักนายอยู่แล้วเธอบอกไปเถอะ
ปากเสร็จเลยเดี๋ยวเขาทำไงอีกอะได้โทรมาอีกไหม
จะเติมแล้วแม่
กินข้าวแก้ว
นี่กดลิงก์นี้ไม่ได้เหรอ
ไม่
มันอยู่บ้านมึงไหม โน่นไปนั่งมืดๆดิให้ยุงกัดเนี้ยน่ะ นั่งแอบอยู่ตรงนั้นน่ะ นั่งให้ยุงกัดมันน่ะมาเนี่ยมันก็ตีเข้าไปทั่ว
แม่จ๋าแม่จะถวายสังฆทานเชิญนะแม่
เนี่ยไปนั่งให้ยุงกัดมันน่ะ
สังฆทานมีเป็นชุด
ถ่ายอย่าให้เห็นขอบกล้องสิคุณ
แล้วก็เอาจานไปใส่ถังนั้นไม่ถึงมั้งถึงไป
ท่านผู้ใจบุญใจพระใจงาม ไอ้หนูเข้าไปชมได้นะในห้อง
นั่นน่ะใส่ก็ ใส่นั่นน่ะใส่
พระบรมสารีริกธาตุเลยเข้าไปชมได้
กระมังนั่นน่ะ
แต่นั้นนี่แหละบรรดาท่านผู้ใจบุญนะครับเชิญนะครับหลังจากที่เราได้ขึ้นจากตลาดนะพระประจำวันลงศพลงเย็นลงแก้วโยมเพื่อ
ไปไล่ไปนู่นแก้วไปไล่มันไปหาจานไป
เราทำเราไว้นะ พระราหูกันด้วย
ได้ไหมอ่ะ
เป็นของบอกบุญนะโยมนะมาถึงบริเวณภายในวัดท่าการร้องจุดที่เราจะสะเดาะเคราะห์เนี่ยมีหลายๆจุด
ติดไปหรือเปล่าทำไมมัน
ตั้งแต่ผ้าขาวตั้งแต่โลงศพโลงแก้วโลงเย็น เดินน้ำมันไปเทียน สะเดาะเคราะห์ต่อชะตาเสริมบารมี กับรอยเทียนนพเคราะห์
เขาบอกว่าเราอยู่ในบ้าน
หรือว่านะฮะจะไปสักการะของหลวงพ่อทันใจ องค์หลวงพ่อทันใจหรือว่าจะเป็นผู้ชนใจงามที่มีกุศลและศรัทธา และศรัทธาคือความเชื่อภาษาธรรมคือความเลื่อมใส เรามีจิตเลื่อมใสเรามีใจ
ก็ปกติ
เราขาวซึ้งใจ
อืม
ถ้าเราหวังดี
อืมข้าว
ดู
เล่น
เรา
เดี๋ยวก่อนรีบลงไปไหนล่ะ
กูไปรับแขกกินข้าว กินข้าวก่อน
ยังไม่แจกขนมไม่กินข้าว
ทานข้าวกัน
เดี๋ยวยังไม่
ไม่เห็นก่อน
ข้าวยาวไป
ไปบอยมั้ง
ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวปวดท้อง
น้ำเปล่า
อร่อยเหมือนที่ร้านเลยแก้ว
ตัดใจเป็น ยังผมเนี่ย
อร่อย
แต่หน้า
ทำไมไม่กินอ่ะ
คอยมองไว้เผื่อแบบว่าผู้บ่าวส่งข้อความมาแล้วก็
แล้วพี่จะกินข้าว ป้อนให้พี่ป้อน อ๋อหนูจะส่งคลิปผ่านไลน์ใช่ไหม ถ้ามันเกินนี่มันส่งไม่ได้
เกิน8 นาที
ยาว เกิน5 เมตรอะส่งไม่ได้
แยกกันนั่งลงมาเอาเก้าอี้มาแค่8 นาทีอะ
ไอ้สัตว์
แต่ผมก็กินเยอะมากเลยอ่ะ
นั่งพื้นนั่นแหละ
แปลบ้านปู่มาสิสีชมพูมา
นั่งพื้นเลยนั่งเราหรอก
เอาบ้านปู่มา
หนูพริกหมูให้พ่อหน่อยนี่ พริกหมูให้พ่อหน่อยนี่
แล้วหนูเอาชามมายังชาม
ก็ไม่บอกให้หรอก
เออไม่เอาไป ไม่สนใจ
ทีไม่ต้องไปตามมันพีทปล่อยไป
ไม่พี่จะไปเล่นด้วย
งานหนูว่า8 นาที10 นาทีแล้วเนี่ย ยังไม่จบคลิปเลย
กุ้งไหมอะพี่กินกุ้งไหม
น้องจะไปเอาของ
แม่กุ้ง เอาแค่กินกุ้งให้ฉ่ำในจานไปเลย อยากได้ไหม ให้กินหัวเหรอ
เอาเลข8เหรอ ทำไม8ของไม่8
ส่งไม่ได้อะก็เริ่มเปิดเป็นแล้วก็ถ่ายวีดีโออีกเครื่องนึงแล้วก็ เปิดก็เป็นหนึ่ง
หนูไม่อยากเก็บ มันส่งไม่ได้ก็นี่นะ สั่งแล้วทำไมอ่ะ
มันได้คลิป ที่จะส่งผ่านไลน์ได้ประมาณไม่เกิน8 นาที 2-3 นาทีแล้วแต่ความถ้าหนูจะถ่ายแบบว่าความแบบ พิกเซลเยอะๆอะมันจะส่งไม่ได้ความละเอียด
ต้องถ่ายแหละ
ก็ได้ แล้วจะมา ยาว
เออไม่มีหนู
หนู
ปกติคลิปเขาไม่ส่งทางไลน์กันอยู่แล้ว
ย่ามนั่งข้างล่างเลยย่าม
แล้วจะอยากกินกุ้ง
อ่ะกุ้งอ่ะ
แล้วภาพก็ไม่ชัดด้วยล่ะหนู
ถ้ามันไม่ชัดเพราะว่ามันโทรศัพท์ผ่านโทรศัพท์
เออแม่ปลาสลิด
แล้วตัดเอาแค่นี้ได้ไหมล่ะ
ตอนถ่ายกินไม่ตอนกินผู้หญิงแล้วไม่ได้ทานนะ
ก็ไม่ได้แอบไม่ได้กดไอ้นะแอปตัดไปด้วย
ก็กินไม่
เอานี้ที่เดียวด้วย
มาไม่ได้
ไม่ได้อยากกินกุ้ง
วันนี้พ่อไม่เอากล้ามเหรอ
มันไม่มีกล้ามมันจะกล้ามเล็ก
กุ้ง โลเท่าไหร่220ถูกกว่าเมื่อวานแต่ว่า
เนื้อมันไม่เหมือน
เขาดูตกกระปกอ่ะ
เนื้อมันไม่เหมือนเมื่อวาน
ตอนนั่งมาข้างทางให้อาร์ตไม่หลับพี่จะบอกให้พีไอให้พีเอ พีดูปูไอ้ดู กุ้งอยู่ข้างเนี่ยใส่
ถามไว้เลยนี่อาร์ตมันหลับ
ก็บอกกามินก็ได้
เออบอกหนูก็ได้
กล้าบอก
เอา
ไปเลย อาถังบอกถังเจ้าอ้วนมีได้ยินป่ะบอกว่ามีแต่กุ้งล้วนเลย
ไม่ได้ยิน หนูฟังแต่หนังผี แกต้องพูดดังๆเพราะว่าหนูว่ามีสมาธิกับการขับรถไง
ผ่านมา ผ่านมาเจ้าเจ้านี้แหละ
เพราะไม่งั้นน่ะหนูจะหลับ
ออกได้ไหมหนู
หนูต้องแบบ
เกินเยอะเกิน ก็กดทิ้งเลยนะ
ใช่ คือถ้าอาร์ตหลับอ่ะ